สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเพลงซ่าหมาแสบวันนี้เราจะมาทำน้องหนอนกันอุปกรณ์ก็คือกระดาษทิชชู่ตะเกียบ ช้อนแล้วก็น้องจาน <coughs> ช้อนนะคะ น้องจาเออน้องจาน กระดาษทิชชู่ตะเกียบ <coughs> เราไปเริ่มวิธีทำกันเลย ขอเสียงแม่หน่อยวู้ฮู้ <laughs> เสียงแม่ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ อุ้ย เออ เราเห็นว่า เขาใช้กระดาษทิชชู่เขานับนะ อันนี้คือหนึ่งแผ่น สองแผ่นเขาให้มาสองแผ่นนะคะ แล้วก็เอามาวาง นะคะทุกคน ชึบ ชึบ <coughs> แล้วก็ ใช้ตะเกียบนะคะ แป๊บนึงนะ ย้ายกล้องก่อน แป๊บแป๊บ โอเค แล้วก็ เอาตะเกียบ อุ้ย ตะเกียบ วางนะคะ ตะเกียบวางเลยจ้า ให้มันออกมานิดนึงจะได้ม้วนได้ ชึบ ชึบ ชึบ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  ม้วน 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 เอาเข้าไปนะคะ แล้วก็ ม้วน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 มาเลย ขอมาม้วนก่อนนะ ม้วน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  เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ มา ม้วนต่ออีกหนึ่งแผ่น ม้วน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  ม้วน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  ม้วนแบบนี้ เรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วเราก็ แค่ทำแบบนี้อือ ทำแบบนี้ ยึบ แบบนี้ นี่ ถ้ามีปากกาเมจิกก็สามารถวาดหน้าได้นะ ทำแบบนี้นี่เป็นหนอน ดึงออกมานี่ได้แล้ว ก็จะมาทดลอง ชุบแป๊บนึงนะ มันทำไมมันพังอะ เดี๋ยว แป๊บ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 นี่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ ช้อนอย่างเดียวนะคะ มีน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปตักน้ำกัน แต่ว่าอย่าเพิ่ง เราจะมาทำให้ได้อีกหนึ่งตัว เราก็จะตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปเอาน้ำมาตักใส่ช้อนแล้วนะคะ จะเอาช้อนวางตรงนี้แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ก็ ตัดกันค่ะ คุณแม่ พูดคำว่าตัดดิ พูดดังๆ <laughs> ไม่มีเสียงแล้วเหรอ ฟังอีกรอบชัดๆ ตัด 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 ไม่ตัด ทุกคน <coughs> ได้มาอีกตัวนั้น แล้วก็ไปตักน้ำมาเรียบร้อย แล้วก็มาเอาน้ำมาใส่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง เอ้ย มันน้ำบางก็น้ำจะหก ยืดเอาวางตรงนี้ โอเคได้อยู่ เอามาวางตรงนี้ เอามาวางตรงนี้ ก็ดูนะคะทุกคน ปุ๋มเห็นไหม ตัวใหญ่ ตุ๋ม ปุ๋ง ปุ๋งเห็นไหม ตัวมันจะใหญ่เห็นไหม เนี่ยตัวนี้งอเลย ไม่เชื่อลองลองย้อนกลับไปดูภาพนะทุกคน ตัวเนี้ยใหญ่ แป๊บนึงนะทุกคน ชุบ ตักน้ำตรงนี้มาใส่ ปุ๋ง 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 นี่นี่นี่ จึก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  แล้วเราเอาไปให้คุณแม่กัน หนอนสองตัวนี้เราไปให้แม่กัน เอาไปให้แม่ นี่อะหนอน <laughs> ไม่ได้ถ่ายหน้า อืมกระดาษทิชชู่ เอาไปไว้ที่เดิม ไป มาจิกตักจิกตัก เก็บบางตรง เก็บบางตรงชั้นตรงนี้ มันก็อาจจะรกๆนิดนึงนะ แล้วก็ จานก็ ให้แม่ล้าง นี่ น้องหนอนของเรา <coughs> น่ารักไหมทุกคน เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะโอ้โหน้ำเยิ้มเยิ้ม <laughs> ฟังเสียง ฟังเสียงชัดๆอีกรอบนะทุกคน <laughs> โอ้โห ก่อนเจอที่นอน โอ้โห ที่นอนเปียกคน <laughs> เดี๋ยวจะบีบใส่มือคุณ สิริ อะไรเนี่ยหมึกปากกาแม่ไปเขียนอะไรมา ลบเอาตัวหนอนลบนี่นะคะคือตัวหนอน โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด กดอ่ะอ่ะ เอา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 ไป วางตรงนี้ <coughs> อ่ะคุณแม่ทำมือกดไลค์ กดถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบายรักทุกคน รักทุกคน